วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวสวนยางแปลงหนึ่งครับเป็นหกร้อยยอดดำบุกให้ถึงที่กันเลยเดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับแง่เป็นไงครับเนี่ยครับช่วงฝนตกปลำๆนะฮะต้อง จัดการตาหน้ายางครับ แต่ วันนี้ผมเดี๋ยวผมขอตาหน้ายางแป๊บเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเที่ยวแปลงยาง หกร้อยยอดดำ ไปดูซิว่าที่เขาบอกว่าต้นมันใหญ่แต่มันออกไม่สมกับต้นเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูสวนจริงกันเลยนะครับเดี๋ยวขอตาหน้ายางแป๊บ เรียบร้อยครับถือว่าเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ การตาหน้ายางนะครับจริงๆก็ต้องตาอยู่บ่อยๆแหละครับแต่อาจจะ ทิ้งช่วงห่างหน่อยในช่วงที่มันเป็นฤดูฤดูแล้งนะฮะแต่ก็ต้องตาอยู่นะตาอยู่บ่อยๆเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ เกิดแต่จะมาตาทีๆนะ ในช่วงที่มีฤดูฝนฤดูฝนมานะครับ คือตาตาอยู่ประจำอ่ะพูดง่ายๆนะจะตาบ่อยจะ ตาตีๆก็ช่วงเวลาเนี่ยครับมีโรคระบาดหรือช่วงฝนปลำๆอะไรครับถือว่าเสร็จภารกิจตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปพบกับ แปลงยาง หกร้อยยอดดำนะไปดูลักษณะของมันที่ว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งเขาปลูกตั้งแปลงเลยนะผมต้องเดินทางไปกับมอไซค์ครับ นะถ้างั้นขอตัวไปเอามอไซค์ก่อนครับผม และนี่แหละครับคือแปลงอกร้อยยอดดำ ไง ดูเจ้าตูบผมแหม่ตามมาด้วย <laughs> วิ่งมาตั้งไกล นะฮะเดี๋ยวมาดูครับ ว่า อ่ามันเป็นยังไงนะฮะ เจ้าตูบตามมาด้วยครับแม่มาตั้งไกล คือเป็นสวนของอ่าพี่ผมนะพี่ชายผม เดี๋ยวมาดูครับ ว่าลักษณะของต้นเป็นยังไงบุกถึงสวนเลยวันนี้นะฮะเดี๋ยวป่า เมื่อกี้ผ่านคนทางป่าครับโอ้สงสัยใหญ่เลย <laughs> ว่ามาทำไมอย่างเงี้ยครับ คนแถวบ้านผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการทำคลิปครับนะ หากเจอเขาก็ แกแต่เป็นภาษาบ้านๆบอก สำนวนสำนวน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะต่างๆครับ มาดูหน้ากันเลยก่อนนะฮะ นี่ ส่วนใหญ่แถวบ้านผมก็กรีด ประมาณเนี้ยครับ นะประมาณคืบคืบหย่อนหย่อนนะครับ ต้นกลมโตนะ สมราคาคุยจริงๆนะ บอก ต้นมันจะกลมโตเจ้าพวก อกร้อยยอดดำนะครับ ลักษณะทั่วไปก็เหมือนอกร้อยครับนะเหมือนอกร้อยแต่ ต้นจะดูเกลี้ยงๆนะครับ แม่นี่มีหลาด้วยโอ้โหพอจะได้นั่งกับฝนตก เนี่ย ต้น ต้นก็ประมาณกลมโตนะครับ อุ้ยอุ้ยลมพัดครับลมพัดดีลมพัดลมพัด เนี่ยท่านดู นะมัน ลักษณะหน้ายางแบบเนี้ยนะ มันบ่งบอกถึงการที่มันมันไม่ค่อยออกจริงๆอ่ะนะ คือขนาดเรียกอะไร ขี้เส้นมันนะ มันยังบางเลยท่านท่านดูนะ นะ แล้วก็ นี่ คือประมาณเนี้ยผมว่านะมันมันจะเป็นร่องรอยอยู่นะ เนี่ยเนี่ย นะ ถือว่าถ้าดูต้นดูต้นดูจอกดูขนาดแล้วมันมัน นะมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มจริงๆอ่ะ นะฮะ หก หกร้อยยอดดำครับ เป็นยางที่มีลักษณะลำต้นโตอย่างที่บอกครับนะ เออ อ่า อ่าตอน ที่บอกว่าต้นมันโตนะ แต่อ่าทางเจ้าของบอกว่ามันมันออกไม่สมกับต้นมันนะ <laughs> นะครับ เขาบอกมันไม่ค่อยออกนะครับ นะ แต่ถ้าดูหน้านะสังเกตหน้าท่านดู แม่เจ้าถูกมาด้วย สังเกตจากลักษณะของหน้ายางนะครับมันจะออกไปทางแห้งจริงๆนะครับ นะ คือยางที่เวลาดูมันออกนะยางออกนะมันจะมี มันจะมีหน้าแบบแบบฉ่ำๆนะแต่นี่มันดูดูจะแห้งจริงนะ นะขนาดน้ำยางที่ ที่ขึ้น มามาอยู่บนหน้ายัง ยังขาดตอนเลยท่านดูเห็นไหม นี่คือลักษณะของยางที่มันไม่ค่อยออกจริงๆครับ แต่เดี๋ยวจะอัปเดตนะ นี่คือ หกร้อยปกตินะครับ คืออัตราส่วนการออกของน้ำยางนะฮะก็ควรจะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่ง ครึ่งถ้วยนะครับ สมมุติว่าเรามี โสด ในแถวยางมีมีห้าสิบต้น ออกอย่างเนี้ยสักประมาณ ครึ่งหนึ่งก็ได้ ออกอย่างนี้บ้างครึ่งหนึ่งบ้าง ต้องไม่ต่ำกว่าสามสิบ นะครับ สามสิบขึ้นไป นะถือว่า ทุกทุกแถวเลยครับทุกแถว ถือนั่นแหละถือว่าออกครับนะแต่ถ้าถ้าต่ำกว่านี้มากนะลงไปถึงครึ่ง พ้นพ้นครึ่งลงไปส่วนใหญ่ก็ถือว่ามันไม่ค่อยออกนะครับ นะฮะ ถามว่ามาไกลไหม ก็ไกลอยู่นะครับ แต่เจ้าถูกมันตามมา <laughs> มาวิ่งมาลิ้นห้อยเลย นะฮะ อ่าก็ประมาณสัก สามสี่ กิโลได้นะครับขี่รถมา
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามมาแล้วนะครับเดี๋ยว ตอนขากลับครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงไว้ติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ